ทอดมันปลานะคะ ทำเองค่ะ แม่ครัว หัวโบราณ <laughs> แต่ว่าบ่เห็นหน้าแม่ครัวฉันละว่า
แม่ครัว แม่ครัวหัวยุ่ง แม่ครัว หัวยุ่ง หัวยุ่ง หัวยุ่ง
หัวโบราณ หัวโบราณ บ่หัวหยุ่ง <laughs> แม่ครัวหัวยุ่ง
<laughs>
เป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้อง เบิ่งเด้อจ้ะ อู้ย อย่างฟูเลยค่ะ สีสันสวยสวย ป๊าด เฮ็ดชิ้นบักใหญ่ สองชิ้นอิ่ม <laughs> ตาแซ่บตาแซ่บ
ธรรมชาติบ้านเราบ่มีสารเคมี
จ้า ทอดบ่มีแป้งบ่มีอิหยังเด้อค่ะเนาะ
ปลาบ้านบ้าน
ไอ้อิหยังก็แนวหมักอะแหม
มีแต่ไข่ บ่มีค่ะ
เอาไข่ใส่ ผงฟูค่ะ เว้าผิด
บ่ใส่ค่ะ
บ่ใส่ ให้มันสุกๆหอม ป๊าด หอมฮอดสามเรือนแปดบ้านพู้น <laughs> สามบ้านแปดบ้านค่ะพี่น้อง
หอมค่ะ หอม หอมแท้ หอมแท้ หอมกลิ่นไหม้เด้อค่ะ
<laughs>